แดง
สีรุ้งมีอะไรบ้างนะ
แดง
แดง แดง
เหลือง
เหลือง
อันนี้สีอะไรเนี่ย
แล้วสีอะไรอีกคะ อันนั้นสีแดง
อันนี้อะไรเนี่ย
อันไหนคะ
เนี่ย
ต้นไม้อะค่ะ
ไม้ตรงนี้
ก็เป็นกลมๆอย่างนี้แหละ แต่ว่าต้นไม้บังไง อ่ะ
มันคงเป็นแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่เอง ส้ม orange ทำไมต้นไม้ต้องถึงบางเหรอครับ
ต้นไม้ขึ้น
ทำไมไม่ต้องปลูก ไม่ต้องปลูกหรอกต้นไม้น่ะไปปลูกที่บ้านทำไหนก็ได้ ไปปลูกหลัง
ก็เรา อันนี้เราอยู่ในป่าไงคะ มันก็มีต้นไม้เยอะนั่นแหละ บนภูเขาต้นไม้ก็เยอะใช่ไหมที่หนูเคยไปน่ะ
ใช่ นี่
มีอะไรสีอะไรต่อคะอ่ะไล่สีรุ้งให้แม่ฟังหน่อยสิ มีอะไรบ้างคะ
เวนเย่เลย
อ่าฮะ
green purple อีจำเร็ว
เฮ้ย
จำเร็ว
หมดหมดหมดเอาไปเดี๋ยวแม่ปัดออก
ไม่เดี๋ยวจะได้จำมันเอง
ไปแล้วไปแล้ว
ของของนี่เขาทำมาจากไหน ฮะ
ขา
เขาเอาธงคองมาทำไม
ก็ทำให้เป็นสีรุ้งให้เป็นรุ้งไงคะ เป็นภูเขาไงคะ
ไม่ตรงนี้อ่ะบวมๆเนี่ย
ภูเขา อ๋อ อันนี้มันเป็นรอยพับกระดาษเฉยๆค่ะ ไม่เป็นไร ก็ระบายไปสิคะ
ตรงนี้เหรอทำไมสูงเยอะจังเลย
จ้าเดี๋ยวมันก็หาย
ไม่หาสักที่หรอก เป็นแมงบอกไปก่อน
อืม แม่ระบายนี่ค่ะ
แม่เก็บไปเลย
เก็บอะไรคะ
ระบายแม่นี่ก็นะ แล้วก็นี่ด้วย
โอ้โห แล้วหนูจะระบายอะไรคะ เราจะทำกี่วันเสร็จเนี่ยลูกแผ่นใหญ่มากเลย
400 วัน
โอ้โห หนู
ใช่ไหม
แล้วหนูจะเอาไปติดไว้ตรงไหน
เอาไว้ติดไว้ตรง ติดไว้ตรงนี้
โอเคเลยค่ะ
จะติดเป็นแบบนี้ตูดจะให้มัน ยาวถึงนี้ก็ติดตรงนี้เลย
อ่าค่ะ มา ก่อนอื่นมาระบายให้เสร็จก่อนค่ะ ถ้าระบายไม่เสร็จก็ไม่ได้ติดอะค่ะ
5
ใช่เลย
4 3 2 1 0หยุดหยุด
สีรุ้งคุณจะเสร็จไหมคะนี่
สีรุ้งของเสร็จ
กรีนเนาะ
แม่ระบาย
นี่ไม่ระบายไม่ระบาย
Oh my god แม่คะ ถ้าหนูอยากได้สีของแม่หนูก็ต้องขอบคุณเขาใช่ไหม
ใช่หนูต้องขอก่อนค่ะ ขอยืมใช้ก่อนได้ไหมครับ
อย่าเอาไปให้
แต่ถ้าแม่ใช้อยู่หนูก็ต้องรอนะคะ
ได้ แม่ครับ
ครับ
ขอสีน้ำเงินหน่อยครับ
แป๊บนึงค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
เก่งมากครับ
ทำไมเรนโบว์นี้ใหญ่จังเลยครับ ทำไมมันสูงยาวจังเลยเมื่อกี้แค่ถึงแค่สีม่วงเอง
เก่งมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เขาว่าไม่ใช่หรอครับ
จะเหยียบทำไมครับเนี่ย มันจะดำเนี่ยมันจะดำครับ
เดียวเลย โอ้ยดำหมดเลย
เดี๋ยวเปื้อนค่ะ
ดำหมดเลย
ดำหมดเลยเหรอคะ
ไม่ใช่
เราจะเอาต้นไม้สีอะไรดี
ม่วง
หนูอยากให้ต้นไม้ต้นนี้เป็นสีอะไรดีคะ
ขีเอ้ยใช่น้ำเงิน ต้นไม้น้ำเงิน
ต้นไม้สีน้ำเงินเหรอคะ
ใช่
ใช
สี่ม่วงอ่อนหรือสีม่วงเข้ม
อ๋อสีม่วง
อ่อน ใช่ไหม
เข้มสิคะ
อ๋อ
อ่ะสีม่วงแล้วสีอะไรต่อคะนี่
สีพี
ครบ เจ็ดสีหรือยังคะ
ยัง
เหลือสีอะไรคะ สีพิงค์อ่ะสีพิงค์ทำไมจับสีฟ้าล่ะคะ อ๋อ
นี่สีอะไร
นี่สีน้ำเงินค่ะ
น้ำเงินนี่สีอะไร
สีฟ้าค่ะ
น้ำเงินทำไมเป็นสีอะไร
งงแม่งง
<laughs> โผล่มาแล้ว
โอ้ยเสร็จแล้วหนึ่งอัน
นี่
ว้าว
แดงส้ม เหลืองเขียว น้ำเงิน ม่วง ฟ้า ใช่ไหม ตัวเองฟ้าไปแล้ว
<laughs>
ฟ้าแล้วก็